ไม่ได้เจอกันนานนะครับ หายไปตั้งหลายเดือนพอดีว่าผมไปโฟกัสกับงานมานะครับ ก็ช่วงนี้ได้ทำงานหนักมากเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อน นานๆทีจะได้กลับมานะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เหตุผลง่ายๆก็คือผมขี้เกียจก็ตามหัวข้อนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะจัดอันดับให้ไวที่สุดนะครับ โดยใช้เวลาเนี่ยให้สั้นที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เราจะจัดอันดับตาม tier list ที่ผมได้เป็นคนคิดขึ้นเองนะครับ แล้วก็ขอขึ้นแท็กคำเตือนซ้ายดีไหมขวาบนหรือเปล่า หรือว่าเอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ตรงกลางกำลังโอเคเลย โอเค ตรงส่วนนี้นะครับคำเตือนก็คือคลิปนี้นะครับทำขึ้นมานะครับ โดยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีการใช้หลักทฤษฎีหรือว่าความคิดของใครหลายๆคนมาปนเปเข้าไปด้วยกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ดูเพื่อความสนุกได้นะครับ แล้วก็ดูเพื่อผ่อนคลายก็โอเคนะครับ อย่าไปจริงจังกับ tier list มากนะครับ มาอยู่ที่คนเล่นนะครับ ทุกตัวเนี่ยมันเก่งหมดเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะประยุกต์ตัวละครตัวนั้นให้ไปให้สุดยังไงนี่เอง ก็สำหรับ tier แรกนะครับ tier เบียวเนี่ย tier เบียวเนี่ยครับก็คือตัวละครที่ คนเบียวเท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้นะครับแล้วเล่นเก่งนะครับ คือถ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน tier นี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวละครพวกนั้นนะครับคนปกติก็เล่นได้นะครับ แต่ตัวละครตัวเบียวเนี่ยต้องเป็นคนที่ไม่ปกติเท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้อ๋อแป๊บนึงผมว่ามันหายไปว่ะเดี๋ยวผมขอเติมตัวละครที่ตกหล่นแป๊บนึงโอเคครับกลับมาละผมเติมตัวละครที่ตกหล่นเรียบร้อยแล้วครับก็อย่างที่บอกนะครับ tier เบียวก็ตามที่ผมพูดไปนะครับ tier ถ้าจะเก่งขนาดนี้ก็ไปบอกพ่อดีกว่านะครับ tier นี้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะครับก็เป็นตัวละครที่เก่งเกินเบอร์นะครับเก่งเกินไปนะครับในช่วง patch ยี่สิบห้าจุดยี่สิบสี่ นี้นะครับเป็นตัวละครที่คนธรรมดาหยิบขึ้นมาเล่นยังเก่งนะครับประมาณนั้นเลยนะครับตัวละครตัวนี้ควรอยู่ tier นี้ตัวละครตัวต่อมานะครับ tier หยิบมาแล้วเอาที่สบายใจนะครับ tier นี้เนี่ยผมจัดให้เป็นตัวละครที่คนที่หยิบมาเนี่ยต้องมั่นใจในฝีมือตัวเองในระดับหนึ่งนะครับถึงจะหยิบมาได้แล้วก็เป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งใน patch นี้แล้วนะครับแต่ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่แต่ก็ไม่หยิบมาแล้วไปหยิบตัวอื่นก็โอเคกว่านะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับเป็นตัวละครที่แล้วแต่เลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่เป็น main ก็หยิบมาเล่นได้นะครับ tier ต่อมานะครับอาจจะยังอาจจะยังนี่หมายถึงว่าอาจจะยังเก่งอยู่แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เก่งแล้วนะครับอาจจะยังไม่ควรหยิบประมาณนั้นนะครับ tier ต่อมานะครับอันนี้ไม่ควรอันนี้ไม่ควรเนี่ยง่ายๆนะอธิบายนะครับก็คือมึงไม่ควรหยิบมานะครับใครหยิบมาก็มึงก็ไม่ควรนะครับไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับมึงก็ไม่ควรหยิบมานะครับส่วน tier สุดท้ายเนี่ยผมว่าหลายๆคนชอบแน่นอนนะครับเป็นคนดีของสังคมต้องเป็นแบบนี้นะครับ tier นี้เนี่ยบอกเลยครับใครหยิบตัวละครตัวนี้มาเนี่ยคุณเป็นคนดีของสังคมแน่นอนครับสังคมจะชื่นชอบคุณครับเขาจะกด enter ตรงคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็ทำการพิมพ์ข้อความอะไรบางอย่างส่งมาให้คุณในทุกๆหนึ่งนาทีหรือทุกๆสิบวิตลอดทั้งเกมแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับคุณเนี่ยจะโดน question mark ปริศนาเนี่ยรัวๆทั้งเกมแน่นอนครับสำหรับตัวละครที่อยู่ tier นี้นะครับมาครับมาเริ่มไวๆนะครับ Master Yi ครับเอาไปเลยครับเบียวแจ็คครับเอาไปเลยครับหยิบมาแล้วเอาที่สบายใจดรมูโดเอาไปเลยครับเก่งหาพ่อมึงไดอาน่าเอาไปเลยครับ เก่งหาพ่อมึงเคนเอาไปเลยครับเบียวอิลิสเอาไปเลยครับอาจจะยังนะครับดีลิสนี่อาจจะยังนะครับอามูมูเอาไปเลยครับหยิบมาที่สบายใจนะครับคลาสสิก เอาที่สบายใจเลยว่านะครับ โอ้ลังเลนะลังเลนะคือภาพในหัวผมอะไม่ใช่ gameplay มันนะ แต่เป็นเท้าเลยโอ้ โอ้ โอ้ shit โอ้โอ้ shit โอ้โอ้ man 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 อ่ะอยู่ตรงนี้ดีกว่าผมว่ากำลังโอเคไปคือตัวมันแพ้ซีซีแหละเหมือนยีนะครับแต่ว่ายีเนี่ยเอาไปเบียวนะครับซาฮานผมให้ patch นี้น่ะมันเล่นป่าได้นะใครยังไม่รู้นะครับซาฮานผมให้หยิบมาแล้วที่สบายใจดีกว่านะครับมันยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเกรฟ เบียวครับเบียวแชมป์โลกครับเบียวคนที่แม่งเล่นเก่งๆครับเกฟเนี่ยดาเลียสเก่งครับเก่งเลยครับเก่งเลยแหละครับยังเก่งอยู่นะครับดาเลียสยังเก่งอยู่นะครับใครว่ายังไม่เก่งนะครับคุณลองไปโดนมันหนึ่งหนึ่งดูนะครับหรือว่าลองดูตอนของมันเกิดแล้วมันหนึ่งห้าได้นะครับคุณจะรู้นะครับตัวมันเก่งอยู่นะครับยูเวลินยูเวลินผมให้คือโอ้ตัวนี้เลือกยากนะอันนี้อาจจะเป็นปัญหากับช่องได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยอืมเออผมผมว่าผมมองให้ว่าหยิบมาละสบายใจดีกว่านะครับอยู่ที่อันนี้กำลังโอเคนะครับคือจริงๆอยากจะให้มันเก่งนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นความคิดของผมเท่านั้นเพราะฉะนั้นเอาที่สบายใจดีกว่านะครับคือตัวมันเก่งเว้ยแต่ว่ามันเล่นยากนะครับประมาณนั้นดีกว่าต่อให้มันจะล่องหนได้ก็จริงแต่ว่า mechanic ในการล้วงของมันนะครับมันต้องใช้จังหวะสูงนะเอาไว้นี่เอโคครับอ่านี่นะครับกำลังดีกำลังดีฟิตเนสติ๊กครับโอ้โหตัวนี้ไม่อยากจะพูดนะครับไม่อยากจะโม้นอกจากเปิด map ได้นะครับกับซีซีตอนเขาแบบไม่มีบอร์ดเอาไปนี่เลยดีกว่านะครับเป็นคนดีของสังคมครับคือมันจะ gank คุณกี่โมงไม่รู้แล้วต่อให้มัน gank มันจะได้กี่โมงก็ยังไม่รู้เลยนะครับเอาไปตรงนี้ก็พอนะครับเฮคาริมครับก็อุมามุสุเมะครับเบียวครับกากัสครับจริงๆกากัสเป็นตัวป่านะครับใครที่เห็นกากัสเอาไปเล่น top lane บ่อยๆเพราะ top lane มันเก่งนะครับแต่จริงๆตัวมันเป็นป่านะครับตัวนี้อันนี้ไม่ควรนะครับคือจริงๆอ่ะไป top lane นะถูกแล้วครับคือมันเก่ง top lane มากครับแต่ป่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่เก่งแล้วนะครับป่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะจืดนะสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับสำหรับกูไอเวอร์นะครับโหตัวนี้บอกตรงๆนะครับคือถ้าคนมาเล่นเป็นเนี่ยผมให้นี่ถ้าคนมาเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับมีประโยชน์ครับแบ่งว่าฟ้าว่าแดงให้เพื่อนได้ครับอยู่ตรงนี้เวทป่าไวครับมีเดซี่มาช่วยแทงมีเกาะให้เพื่อนมีล็อกขาให้เพื่อนแต่ว่าเป็นคนดีของสังคมครับเพราะว่าตัวมันดีเกินไปครับก็ต้องเป็นคนดีของสังคมนั่นเองนี่ลีครับตัวละครตัวนี้อาจจะยังครับคือเก่งครับเก่งมากๆครับอยู่ tier นี้ได้เลยครับ tier เบียวครับก็คือใครเล่นเป็นก็เก่งใครเล่นไม่เป็นก็กากนะครับหรือว่าถ้าเล่นเก่งสุดๆไปเลยเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับเพราะ damage มันแรงนะครับแต่ว่าอาจจะยังครับเพราะว่า patch นี้เนี่ยตัวละครเกิดไวเยอะเกินครับเนรีแม่งเกิดไม่ทันครับจาวานะครับอาจจะยังครับต้องเล่นเป็นทีมครับตัวละครตัวนี้มีเหตุผลอยู่นะครับที่ผมให้ครับคือมันต้องเล่นเป็นทีมเล่นเป็นดูโอนะครับเล่นโซโล่เดี่ยวเนี่ยยากครับเพราะมันต้อง call เกมกับเพื่อนนะครับกับจังหวะเข้าจังหวะเปิดอย่าลืมนะครับ ulti มันคือการขังตัวของมันเองกับอีกฝั่งนะครับไม่ใช่การขังให้อีกฝั่งอยู่ในวงแล้วตัวเองเดินออกมาได้เหมือนยอริกนะครับไม่เหมือนกันนะครับนาฟารีครับเก่งครับแต่ว่าไม่สุดครับคาทาครับโอ้โหสุดยอดครับตัวนี้เอาไปนี่เลยครับนอกจาก damage มึงแรงกับมี slow โกงแล้วก็ลดเวทเนี่ยเอาไว้นี่ดีกว่าครับเอาไว้นี่ดีกว่าลิเลียครับบอกตรงๆนะครับเฟอร์รี่ครับไปนี่เลยครับเฮ้ยมีเหตุผลอยู่นะครับคือตัวมันเก่งจริงนะครับแต่แค่ว่าบางคนเนี่ยมันไม่ค่อยหยิบแล้วบางคนเนี่ยมันไม่รู้ mechanic ของมันเยอะนะครับแต่ว่าตัวมันเก่งนะเว้ยทำไปเล่นต้องเธอนะครับ เบียวครับกลางอาณาเขตนะครับพารานอยครับ Darkness นูนูครับนูนูนี่ผมให้อาจจะยังครับแท้งได้ครับ damage ดีครับแต่หลังๆมาเริ่มออกแต่เวทนะครับหลายๆคนลืมไปหรือเปล่าครับว่าตัวมันเนี่ยเป็นแท้งนะครับแต่ว่าฟาร์มไวครับเล่นง่ายครับที่สำคัญคือ gank ง่ายด้วยครับแต่ข้อเสียคือหนึ่งหนึ่งยากครับ fight ยากครับถ้าไม่ใช่ main จริงๆเนี่ยผมให้อยู่ tier อาจจะยังก็พอพาเนออนครับเอาไปเก่งเลยครับโคตรพ่อมึงครับ W เสร็จปั๊บกด Q แทงชนะเลยนะครับตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับ gank ก็แรงครับหนึ่งก็ยากที่สำคัญคือ skill gank มันเนี่ย ulti มันเนี่ยไม่รู้เลยครับแม่งจะโผล่ไปเลนไหนครับโผล่ไปแม่งก็ได้ kill อีกเคียน่าครับอันนี้ไม่ควรนะครับไม่ควรจริงๆเนี่ยถ้าเล่นเก่งๆจะเป็น main นะผมให้เบียวเลยครับ element นะครับเบียวธาตุทั้งสี่ครับดินน้ำลมไฟครับผมให้ตัวนี้เลยครับอวตารแต่ในความคิดของผมเนี่ยอันนี้ไม่ควรนะครับจริงๆไม่ควรหยิบมานะครับถึงมันจะเป็นตัวที่เก่งมากๆแล้วคนเบียวเล่นแล้วมันโหดเนี่ยแต่ว่ายังนะครับอาจจะยังไม่ควรเล่นนะครับตัวนี้ลามัดนะครับโอ้โห พูดตรงๆนะครับ ใครบอกตัวมันกากนะครับเอาไปนี่เลยครับแม่งคุณอย่าให้มันเกิดได้นะครับต่อให้คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนมีความสามารถแค่ไหนนะครับถ้าคุณไม่เล่นตัวเวทเนี่ยคุณแพ้มันแน่นอนนะครับไอ้เหี้ยลามัดเนี่ยเกาะเป็นล้านนะครับเมื่อคุณตีกับกำแพงอะครับมือคุณเจ็บเองครับแต่กำแพงไม่เป็นอะไรครับตัวนี้เลยเล็กไซครับเล็กไซเนี่ยไปเบียวครับต้องสมาธิดีหน่อยนะครับอย่าสมาธิสั้นนะครับไม่งั้นเล็กไซไม่ได้จริงๆนะครับคือตัวมันต้องคอยจับเสียงตลอดเวลาแล้วแม่ง vision โคตรแคบเลยครับเราเวลาไม่อยู่คนเดียวเลนก้าครับโอ้โหอันนี้พูดยากนะครับพูดได้ยากมากนะครับจริงๆผมให้เบียวเลยดีกว่านะครับโอ้คือคุณจะเป็นนักล่าเนี่ยคุณต้องเล่นตัวนี้ให้เป็นนะครับแค่นั้นเลยแต่จูนี่ครับเอาไปอาจจะยังนะครับยังพอเล่นได้ครับแต่ว่าไม่ได้เก่งเวอร์วังขนาดนั้นนะครับเหมือนเจ้าวานเลยครับถ้าเล่นเป็นทีมเนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ใน tier นี้นะครับเก่งมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวเนี่ยผมให้อยู่ตรงนี้พอนะครับมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นชาโคครับนี่แหละครับโอ้โหสุดยอดครับคือถ้าคนเล่นเป็นนะครับต่อให้เล่นไม่เป็นเนี่ยคุณแค่ใช้ความเหลี่ยมที่สุดในชีวิตของคุณในการเล่นมันคุณจะอยู่ tier นี้เลยแต่ว่า tier นี้ผมพูดตรงๆนะครับมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้จริงๆเว้ยต้องอยู่เบียวครับเพราะตัวมันเก่งเกินนะครับเหมาะกับคนที่เป็น main เท่านั้นนะครับไซรัสครับจริงๆเนี่ยคนทั่วไปเล่นได้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าเบียวดีกว่าครับเพราะว่าอะไรเพราะบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า mechanic ulti ของไซรัสเนี่ยมันคือการก๊อป ulti ชาวบ้านแล้วคนที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ยเขาไม่รู้ว่า ulti แต่ละตัวทำอะไรได้นะครับไซรัสเลยเป็นตัวที่ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นทารอนครับ อันนี้ยังไม่ควรนะครับคือจริงๆมันอาจจะยังเก่งอยู่นะครับแต่ว่าไม่ควรหยิบเหมือนกันครับเพราะเนื่องจาก damage ของมันเนี่ยถ้าคุณไม่รู้ combo ทารอนแบบ basic basic เนี่ยยากครับที่จะฆ่าใครได้ครับที่สำคัญคือต่อให้คุณฆ่าคนได้เนี่ยถ้าคุณวิ่งไปหากำแพงไม่ทันเนี่ยคุณก็ตายอยู่ดีนะครับเป็นตัวที่ damage มีครับฟาร์มไวครับแต่ว่าก็จำกัดหลายอย่างเกินก็อันนี้ไม่ควรครับวายครับอันนี้ก็ล้วง carry เต็มสิบครับเอาไปเลยครับวีโก้ครับอันนี้ต้องยอมจริงๆนะครับถึงแม้พี่แกเนี่ยจะกากแล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมจริงๆว่าถ้ามันได้เข้าสิงร่างเมื่อไหร่เนี่ยก็เก่งอยู่ดีนะครับตัวละครมันเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่านับ skill pure ๆที่ไม่มีสิงร่างนะครับที่ไม่นับ skill play นะครับ ผมให้แค่นี้นะครับประมาณนี้ดีกว่านะครับเบโกเพราะว่ามันตัวมันโดนอะไรเยอะมามากเลยนะครับแผ่นนี้อูเดียครับเอาไปเลยครับสุดยอดครับตัวละครโอ้โหกูนึกว่าจอมยุทธนะครับชูชาชูชาโอ้ชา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 ชูชาชูชาแม่งแป๊บเดียวไอ้เหี้ยเลือดเต็มเกาะเด้งกูตายงงสินเชาครับครอบสายแฮนครับอยู่ข้างกันเลยครับลิงครับอาจจะยังครับเก่งอยู่ครับแต่อาจจะยังครับวอลวิครับเก่งครับเก่งมากครับดูดเลือดได้ครับยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงด้วยครับบริแบร์ครับมีสายฟ้าครับแจ้งเกิดครับเอาไว้ตรงนี้เลยครับโกงครับทำไปเล่นนะครับแก๊งโหดมากที่สำคัญได้ปอมแรงครับฟาร์มง่ายด้วยเซตครับเบียวครับแซกครับแซกนี่ผมสองใจอยู่นะจริงๆผมอยากจะให้อยู่ตรงนี้แต่ในหัวผมอะคือตรงนี้ คือถ้า main แซกเล่นเก่งๆอะมันอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับผมอะผมให้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าบางครั้งอะครับเนื่องจากข้อจำกัดของตัวละครมันนะครับมันเลยไม่สามารถเล่น solo rank แบบผู้เล่นเดี่ยวได้ครับมันเลยต้องเป็นคนที่กดดูโอไม่ก็เป็นคนที่ต้องมั่นใจในฝีมือแล้วก็มั่นใจในทีมในระดับหนึ่งจะกล้ากดแซกมาเล่นด้วยไซล่าครับอาจจะยังครับฟาร์มไวจริงครับทำ object ได้เร็วจริงครับข้อเสียก็คือมัน gank นานครับกว่าจะเดินไปถึงเลนนะครับถึงเลนเสร็จถ้าคุณคุณโดนแบบพวกป่า counter gank โหดๆเนี่ยคุณก็หนีไม่ได้ครับกลายเป็นของเล่นฟรีครับสแกนเนอร์ครับปูเสฉวนเต็มสิบครับทันเดิลครับเก่งครับยังเก่งอยู่นะครับทำไปเล่นครับกระบองมันเนี่ยแข็งกับใหญ่มากครับเอาไปอยู่กับดาเลียสเลยครับคู่เกย์ครับเบลเวสครับผมให้เก่งครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่าคือมันต้องเอา object ครับโดยเฉพาะลิฟกับบารอนเนี่ยต้องได้ครับเป็นตัวละครที่ต้องบังคับทีมเอา object ช่วยครับในมุมมองของผมนะครับในมุมมองของกูแบนครับแบนผมให้ tier เดียวกับไซร่านะครับฟาร์มไปจริงครับแต่ว่ายังมี mechanic หลายๆอย่างที่ยังจำกัดและก็กำกวงอยู่นะครับทำให้ตัวละครมันเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัวละครป่าโดยแท้แล้วก็โดยธรรมชาตินะครับลีซินครับโอ้ไม่ได้เลยคนนี้ไม่ได้เลย อยู่ตรงนี้เลยผมให้อยู่ตรงนี้เลยคนนี้ไม่ได้จริงๆครับต้องอยู่ตรงนี้จริงๆครับชายคนนี้พินเดตครับจริงๆอยากจะให้อยู่ tier เบียวนะแต่ผมให้ประมาณคือถ้าคนเป็น main เอ ดี ซี ไปเล่นป่าครับผมแนะนำนะหยิบพินเดตมาเนี่ยคุณก็ไม่ต่างจากเล่น เอ ดี ซี แล้วครับแค่คุณเปลี่ยนจากยิง creep กับยิงคนเป็นยิงมอนแทนนะครับประมาณนั้นตรงนี้ดีกว่าครับกำลังดีชัยวันน่าครับชัยวันน่าเนี่ย patch ปัจจุบันเนี่ยคือยังไม่ rework เนาะผมรู้สึกว่ายังเป็นตัวละครที่อาจจะยังนะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ tier list ตัวละคร jungle นะครับถ้ามีตัวละครตัวไหนตกหล่นไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ใครมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะครับคลิปนี้เนี่ยย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าทำขึ้นมาฮาๆนะครับอย่าไปจริงจังมันเยอะนะครับก็สำหรับใครที่ไม่มีตัวอะไรเล่นนะก็สามารถใช้ tier list นี้อ้างอิงได้นะครับเผื่ออยากจะเอาไปเล่นดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเข้ามาชุดรับชมนะครับเป็นการจัด tier list สั้นๆนะครับเอาไว้แก้ขัดนะครับไม่มีคลิปอะไรจะลงเฉยๆนะครับมีเวลาทำคลิปน้อยครับก็ขอบคุณครับผมอย่าลืมติดตามผลงานแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ